สวัสดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิกในช่วง 1-15 มีนาคม 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าช่วงนี้นะ Energy พิจิกนะคะ พลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Wands ว้าว กำลังจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ ข้อความนะคะ เกิดขึ้นกับคุณนะ อาจจะมีใครบางคนอยากที่จะส่งข้อความมาหาคุณ คุณจะได้รับข้อความ อย่างที่ไม่ได้คาดคิดเลยทีเดียว ใครที่ รอในเรื่องของข่าวดีต่างๆ การขยับขยายกิจการนะคะ การงานความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงาน คือคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือได้รับการติดต่อ เข้ามาในเร็วๆนี้นั่นเอง ว้าว และนี่คือนะคะFour of Wands เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเนื้อคู่นะคะ แล้วก็ การประสบความสำเร็จ Two <coughs> of Pentacles แต่ทำไมคุณมีความลังเลสองจิตสองใจ หรือว่ามีอะไรที่คุณจะต้องเลือกหรือเปล่าเอ่ย Six of Cups พลังงานเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ใครบางคนที่มี ความแตกต่างกับคุณนะคะ หรือว่ามีเรื่องของวัยที่ต่างกัน รักต่างวัย หรือแม้แต่คนในอดีตชาตินะคะ Six of Swords การที่จะ move on อ๋อรู้แล้วว่าทำไมคุณอาจจะมีในเรื่องของ การที่อยากจะตัดสินใจบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นว่า ตัดสินใจที่จะ move on จากเรื่องราวเก่าๆในอดีตหรือเปล่านะคะ แล้วก็หรืออยากที่จะ กลับไปสู่อดีตเก่าๆ มีอยู่2ทิศทางนะคะว่า มีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิต มีการติดต่อเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว แล้วคนคนนี้เขาก็มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่นะ หรือในอดีตเนี่ยมีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอยู่นะคะ อาจจะเคย ใช้เวลาร่วมกันหรือเคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของอดีต เรื่องราวของ ความทรงจำเก่าๆแล้ว นะคะ ทีนี้มันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยมีการอยากจะตัดสินใจว่าจะกลับไป รื้อฟื้นความทรงจำเหล่านั้นดีไหม หรือว่า move on ดีกว่านะคะ ก็คงจะเป็น2ทางเลือกนะสำหรับพิจิกนั่นเอง ส่วนพิจิกใครที่ยังอยู่ในสถานะโสดนะคะ คิดว่า คุณจะได้พบกับเนื้อคู่นะ เป็นเนื้อคู่ที่เป็นแบบเนื้อคู่ที่รักกันมาในอดีตชาติเลยแหละ นะคะมีความรักต่างวัยอยู่นะคะ น่าเอ็นดูอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีความจริงใจให้ต่อกันนะคะ ที่เขาอยากที่จะ ติดต่อเข้ามานะ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางระยะห่างจากคุณเป็นคนที่มาจาก แดนไกลหรือว่า เหมือนกับต้องแบบ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือนะ energy ของพิจิก ต่อไปนะคะเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่งกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไร The Star โอ้เป็นพลังงานที่ดูโดดเด่นนะคะดูสดใสดูมีออร่านะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีพลังงานของ ชาวกุมนะคะ King of Swords ธาตุลม มิถุนตุลกุมนั่นเองมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเป็นผู้นำนะคะ อ้าวแต่เคยจบความสัมพันธ์นะคะ ลงไปด้วยความเจ็บปวด Four of Cups แล้วก็ Eight of Cups คนคนนี้น่าจะแบบเหมือนเคยมีการเดินจากไปนะคะถ้าเขาเกี่ยวข้องกับพิจิกนะคะคนเก่าๆของพิจิกเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะเป็นคนที่แบบเป็นคนเก่านะคะในลักษณะที่ว่า เคยมีปัญหากันนะคะด้วยเรื่องของอีโก้หรือว่าใช้คำพูดไม่ดีต่อกันตัดขาดจากกันแล้วก็จบลงไปด้วยความเจ็บปวดเขาก็มีความเสียใจกับการจบในครั้งนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับงอนง้อกันไม่สำเร็จมีการปฏิเสธ กันนะคะแล้วก็ <coughs> มีในเรื่องของการเดินจากไปการ move on แล้วก็ไปเยียวยาตัวเองนะตอนนี้เนี่ย ก็บอกได้เลยว่า เขาคนนั้นอยู่ในสถานะที่โสดนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย เพิ่งมีการจบจากความสัมพันธ์และเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะ ต้องเยียวยาจิตใจหัวใจตัวเองนะ แต่ว่ามันโอเคตอนนี้ว่าเขาอะเป็นอิสระแล้ว เขาไม่มีใครนะคะ เอาละนี่ก็คือใน energy ของใครคนหนึ่งต่อไปนะคะเราจะไปดู สถานการณ์แล้วก็แนวโน้มให้กับพิจิก เรื่องราวนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นยังไงมายังไงเอ่ย Nine of Wands The High Priestess Nine of Pentacles Ace of Wands Six of Cups The Fool Four of Wands The Devil The Magician แล้วก็ Four of Pentacles นะคะ คือณที่นี้เนี่ยเราเห็น พลังงานที่คนที่อาจจะแบบเหมือนกับ มีปัญหากันไปนะคะ เรื่องราวเยอะแยะมากมายดูเหนื่อยต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย นะคะแล้วก็แบบเหมือน ยังไม่อยากปล่อยกันไปในชีวิต มันมีแบบเหมือนตัดไม่ขาดไปใช้ชีวิตอยู่อิสระตามลำพังอะไรก็แล้วแต่ แต่มันมีความคิดถึงอ่ะก็อยากจะกลับมานะคะ แล้วก็ แต่ว่า จะเริ่มง่ายหรือเปล่า การเริ่มอาจจะไม่ง่าย เพราะว่าดูมีกำแพง อยู่ณที่นี้นะคะ เรื่องราวเราไปดูว่าเอ๊ะ ลงรายละเอียดเราจะเป็นอย่างไรนะคะ มันอาจจะเริ่มตั้งแต่ลักษณะที่ว่า เราอาจจะใช้ชีวิต ของเราเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พยายามอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะ เพราะมีความรู้สึกว่า เรากลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่า นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเหมือนกับมีในเรื่องของเราของ toxic อะนะคะ มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้ต้องเข้ามารบกวนจิตใจ นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า มันสุขไม่สุดหรือว่า3วันดี4วันไข้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ทั้งที่ได้พยายามอย่างดีและ แล้วก็เห็นคนที่พยายามใส่ใจนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีนะ แต่ปัญหา toxic ก็ยังไม่หมดไป ก็เลยแบบ พยายามมาอยู่กับตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่ในใจเนี่ยมันมีเรื่องของความตัดไม่ขาดอยู่ เพราะว่ามีในเรื่องของแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ มันมีในเรื่องของความคิดถึงอยู่ตลอดตลอดนั่นแหละ นะคะ ก็มีความคิดถึง แล้วก็อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคนที่แบบเหมือน เคยมีสถานะเป็นคนเก่านะคะ บางทีก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรแบบเนี้ย ที่อยากจะมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หรือมีความรู้สึกแบบ มันฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่า อยู่ๆมันก็ความรู้สึกเดิมๆเนี้ยมันกลับมาแล้วก็แบบ เหมือนกับไปอยู่ในช่วงโมเมนต์นั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะแบบ มีเสน่หา passion ขึ้นมานะคะ ในขณะที่มันก็ยังดูมีอะไรที่ต่อต้านและสร้างกำแพงต่อกัน บางอย่างนะคะ หรือว่าเขาสร้างกำแพงกับคุณ คุณโดนกำแพงสูง นะคะ หรือเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่แบบเหมือนกับ มันเหนื่อยนะคะ นึกถึงภาพความเหน็ดเหนื่อยในอดีต แล้วก็บาดแผลเก่าๆอะไรแบบนั้นนะ ก็เลยมีกำแพงขึ้นมานะคะ แล้วมันก็อาจจะเหนื่อยกับเรื่องของอะไรล่ะ กำแพงที่สร้างไว้สูงลิบลิ่ว หรือว่าเหนื่อยกับเรื่องของความหึงหวงก็แล้วแต่ ในที่นี้มันก็เหมือน มีเรื่องของความหึงหวงนะคะ บางอย่างหรือมีเรื่องของความเห็นแก่ตัวบางอย่างนะคะ หรือว่าเรื่องของการเงิน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ แต่ก็เป็นช่วงโมเมนต์ที่แบบ กำลังมานั่งถามหัวใจตัวเอง หรือกำลังจะ ต้องคิดตัดสินใจอะด้วยสัญชาตญาณลึกๆภายในของตัวเองจริงๆนะคะว่า เรา รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังต้องการความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่า เพราะว่า มันก็มี energy ของความสุขนะ เช่นความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันใช้เวลาอยู่ร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ มีความเข้ากันได้ในหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ มี energy ของความเป็นเนื้อคู่ด้วยอะไรเงี้ย แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าอยากจะปล่อย อยากจะเป็นอิสระ ไม่อยากจะยึดติดอะไรมากมายแล้วนะคะ หรือว่าปลดปล่อยตัวเองออกมาก็แล้วแต่นะคะ แต่มันมีช่วงเวลาที่ การกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ มันมีการได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันด้วยนะ จะมีการเดินทางมานะคะ อาจจะเดินทางมาหาหรือว่าแม้แต่การไป เที่ยวด้วยกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ไม่ว่าจะอยากปล่อยแค่ไหนแต่มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สามารถปล่อยไปได้นะคะ Four of Pentacles มันเหมือนกับว่า มันก็ยังอยากอยู่ในชีวิตอะนะคะ พยายามที่จะไปแต่มันก็ยังต้องวนเวียนมานะคะ แล้วก็อาจจะ คิดหาทางนะคะ คิดวางแผนอยู่ว่า จะยังไงต่อไป นะ เพราะว่า ก็คือเหมือนกับตัดกันไม่ขาดนั่นแหละ มันยังมีความรู้สึกโหยหา ลึกๆอยู่ในหัวใจนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะ energy ของ สถานการณ์และแนวโน้มนะคะของพิจิกนั่นเอง เราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ว่าเขาอยากที่จะบอกนะคะ หรือว่าสื่อสารอะไรมา I'm not sure that I deserve it ฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าฉันจะคู่ควรกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า เขาอาจจะแบบเหมือนกับ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะ หรือคิดว่าตัวเองไม่ดีพอก็ได้ เช่นอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณ หรือว่าไม่ดีพอสำหรับเรื่องราวของความรักอะไรแบบนี้เนาะ ดูจะขาดความมั่นอกมั่นใจไปนิดนึง หรือเขาคิดว่า เอ๊ะ เขาด้อยกว่าคุณหรือเปล่า I really want to contact you but I don't think I should ฉันอยากที่จะติดต่อหาเธอมากๆเลย แต่ก็คิดว่าคิดไปคิดมาแล้วแบบไม่ควรดีกว่า At least please stay in my sight แต่ฉันก็ยังอยากที่จะเห็นเธออยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซเชียลหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะยังคอยสืบส่องเธออยู่นะ ก็ อยากให้เธอเนี่ย โพสต์ story นะ หรือว่าอยากที่จะให้เห็นความเคลื่อนไหวของเธอบ้างอะนะ อย่าปิดกั้น เพราะว่าแบบบางทีก็อยากจะรู้เรื่องราวในชีวิตเธอเป็นอย่างไร เพราะ โอ้ I never want us to end ฉันไม่เคยอยากให้เรื่องราวของเราต้องจบลงไปเลย It's too hard to keep pretending แล้วก็มันยากมากเลยนะ ที่จะแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แกล้งทำเป็นเฉยนิ่งต่างๆ แต่รู้ไหมว่ามันยากมากๆเลยอะจริงๆแล้วว่าอยากที่จะกระโจน อยากที่จะติดต่อเธอมากๆ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขากันว่า มีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง นี่และนี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขาโอ้ I'm so attracted to you นึกถึงไพ่ใบนี้เลยนะคะ มันมีแรงดึงดูด ซึ่งกันอย่างประหลาดเลยนะ คุณมีแรงดึงดูดสำหรับเขามากๆ You are the best things in my life แล้วคุณก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยทีเดียว I don't react when people mention you แต่ว่าถ้ามีใครบางคนเก่าพูดถึงคุณนะ เขาก็จะแบบเหมือนทำเป็นไม่สนใจนะ ทำเป็นไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆ ทำเป็นเฉยๆ อะไรแบบนั้นอะ I want to be more than friend จริงๆแล้วก็คือ อาจจะโดนลดสถานะกันไปนะคะ หรือว่ามีสถานะเป็นแค่แบบยังไม่ได้เปิดเผย หรือเป็นแค่เพื่อนอะไรเงี้ย จริงๆแล้วคือเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะ Finding out the truth crush me มันเหมือนมีความจริงบางอย่างปรากฏนะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่พังไปเหมือนกัน ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูเส้นทางแห่งความรัก Journey นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเส้นทางนี้ของพิจิกมีอะไรที่ make a decision จะมีการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ จะมีการเลือกเลยแหละ ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวานะคะ จะเดินหน้าหรือถอยหลัง จะอยู่หรือจะไป ไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ perfect balance ในเส้นทางนี้มันต้องการอะไรที่ปรับกันจูนกันให้เข้าใจ ปรับสมดุลกันให้ได้นะคะ หรือแม้แต่ว่าพยายามที่จะมาปรับตัวเองให้อยู่ในช่วงของ balance เพราะว่าเหมือนกับการที่ห่างหายไปนะคะ การที่ไม่มีใครบางคนเนี่ย มันทำให้สูญเสียนะคะ บางอย่าง แล้วก็รู้สึกเอ้ยชีวิตช่างไร้ความหมายจังเลยนะคะ แล้วก็ fresh start น่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วล่ะ ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ดีไหม rewrite the story การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะลงเอยด้วยว่า โอเค มาเริ่มต้น กันใหม่ดีกว่า นะคะ แก้ไขเรื่องราวในอดีต แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่สิ จะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นในทิศทางใหม่ๆเลย ก็ได้นะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่สดใสมากๆเลยทีเดียวแหละ เพียงแต่ว่า เอาประสบการณ์ในอดีตนะคะ มาสอน ตัวเองนะว่า จุดไหนที่ควรจะ เปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขนั่นเอง นี้เราจะไปดูนะคะว่า ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไร สำหรับลักษณะความรักความสัมพันธ์พิจิกในช่วงนี้ก็จะต้องบอกว่า happy ever after การที่จะ มันจะมีกลิ่นอายโมเมนต์ของความสุข ที่จะได้กลับมาอีกครั้งนะ หรือเหมือนแบบว่าในที่สุดก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป นะคะ แต่แบบเหมือนกับมันต้องผ่านการ ตัดสินใจ ทางเลือก การมาถึงทางแยกทางเลือกของชีวิตว่าจะไปในทิศทางไหนดีนะคะ แต่ลักษณะความสัมพันธ์เนี้ยมันมีดีอยู่ตรงที่ว่า unconditional love นะคะ ลองไป สำรวจดูนะว่ามันเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขไหม ก็คือแบบ คือมันเป็นความรักที่มาจากจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆอะนะคะ บางทีก็เหมือนกับว่า ก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากมายนะคะ ก็เหมือนกับ ความรักที่ ให้ด้วยความจริงใจนั่นเอง Love hate relationship แต่ว่ามันก็น่าจะเจอบาดแผลมาพอสมควรนะคะ จากความรักที่เริ่มจากร้อย บางทีมันก็หดหายไป กลายเป็นว่ามีเรื่องราวมาทำให้ต้องโกรธ กลายเป็นทั้งรักทั้งโกรธ ทั้งรักทั้งเกลียดไปซะงั้นนะคะ Soul searching คือเหมือนกับว่ายังหาจุดสิ้นสุดลงเอยยังไม่ได้นะคะ ก็เหมือนกับว่า เราก็ยังไม่ได้ปิด เขาก็อาจจะยังไม่ได้ปิดเต็มที่นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงของการหาว่า แล้วใครล่ะคือ soul connection ที่แท้จริง ใครคือเนื้อคู่นะคะ ที่มีจิตวิญญาณร่วมกันอย่างแท้จริง จะใช่เขาไหมเนาะหรือว่าใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็ยังเหมือนกับว่ามันก็ยังหาหรือว่ายังแบบ ยังต้องพิสูจน์นะคะ ในเรื่องนี้กันต่อไปนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู Angel ให้คำ แนะนำสำหรับ พิจิกว่าอย่างไร สำหรับ Angel บอกว่า attraction เสน่ห์ดึงดูดนะคะ You attract romantic love by enjoying this moment fully คุณสามารถที่จะดึงดูดเรื่องราวความรักความโรแมนติกได้นะคะ มันมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พยายาม enjoy อยู่กับปัจจุบัน มีความสุขอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ เหมือนกับว่า เราซาบซึ้งกับสิ่งที่ เล็กๆน้อยๆรอบตัวเรานะแล้วเราก็แบบเหมือนมันเป็นความสุขที่ออกมาจากภายในอย่างแท้จริงอะ่ะมันจะดึงดูดมากๆเลยนะคะเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยนะใครที่สนใจคอร์สนะคะดึงดูดรักแท้ นะคะการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะดึงดูดคนที่ใช่ดึงดูดคนที่ดี ความรักแท้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะคนที่คุณต้องการ คือใครนะคะเราก็ใช้กฎแรงดึงดูด เข้ามาได้นะในคอร์สนี้ก็จะสอนเทคนิคเคล็ดลับวิธีการต่างๆแล้วก็มีคนใช้ได้ผลมากมายแล้วด้วยนะคะส่วนใครที่ ยัง อยากที่จะรู้นะคะในเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดก็เข้าไปดูที่ Channel ของ Nillaya Law Attraction ได้นะคะเข้าไปที่หน้าช่องแล้วก็เลื่อนลงมานะคะก็จะพบว่า มีช่องหนึ่งนะคะที่ชื่อ Nillaya Law Attraction เนี่ยสอนในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดพื้นฐานโดยทั่วไปนะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะแต่ถ้าใครอยากรู้เทคนิค ที่มันลับเฉพาะมากๆเลยนะคะก็ลองไป ลงคอร์สได้นะแล้วก็ คือมันดีมากๆเลยแหละที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะคะไม่ได้ปล่อยไปตามยถากรรมคนที่คิดว่าฉันผิดหวังกับเรื่องความรักตลอดเลย มันมี ปมบางอย่างในใจอะไรแบบนี้นะคะ ดึงดูดใครก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตตลอดคนเจ้าชู้คนที่ทำให้ผิดหวังคนที่ไม่เห็นค่าเราตลอดตลอดอะไรเงี้ย มันก็จะมีวิธีการ นะคะเอาละนี่ก็คือนะ attraction นะคะ let your friends help you แล้วก็บางทีเราก็เหมือนกับ แก้ไขปัญหา ตัวคนเดียวมันก็ดูอ้างว้างนะอาจจะปรึกษาผู้รู้นะคะหรือว่าเพื่อนๆก็อาจจะช่วยคุณได้นะ True love แล้วก็เป็นรักแท้นะคะความรักครั้งนี้นะ มันเป็นความรักแท้ที่เกิดขึ้นอย่างน้อยก็ในช่วงชีวิตหนึ่ง It is safe for you to love แล้วมันก็เป็นความรักที่ปลอดภัยคือว่าถ้ามันเป็นความรักแท้ความรักแบบไร้เงื่อนไขอ่ะมันก็จะปลอดภัยแหละนะคะเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะเกิดปัญหาในระหว่างทางก็ต้องแก้ไขกันไป และสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าข้อคิดสำหรับพิจิกคืออะไร สุดท้ายข้อคิด Stop confusing yourself คุณอาจจะสับสนก็ได้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจแหละนะคะมันจะมีเรื่องราวมาให้คุณต้องตัดสินใจเอ๊ะจะกลับไปดีไหมหรือจะเลือกใคร คนเก่าคนใหม่ไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรเงี้ย